การ์ดเวทมนต์กับดักของ Meklord มาดูซิว่ามันยังเป็น Synchro Killer อยู่ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักของพวก Meklord มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งพวกมอนสเตอร์ Meklord ผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับมอนสเตอร์เนี่ยมี 12 ตัวครับแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักมี 11 ใบครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูสีกับมอนสเตอร์เลยนะแล้วผมก็มีความสงสัยส่วนตัวนะตั้งแต่ก่อนที่จะทำของเวทมนต์กับดักนะครับก็คือว่าพอพูดถึงพวกการ์ดมอนสเตอร์แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักไปทางพวกการเล่นงานมอนสเตอร์ Synchro เนาะเอามอนสเตอร์ Synchro มาสวมใส่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนู่นนี่นั่นแล้วก็แสดงศักยภาพเต็มที่ได้ก็ต่อเมื่อเจอกับพวก deck Synchro อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะทีนี้เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าการ์ดเวทมนต์กับดักมันจะยังส่งผลอะไรประมาณนั้นอยู่หรือเปล่านะซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักแล้วเนี่ยบางครั้งถ้าอยู่ในซีรีส์ไหนมันก็จะเน้นไปในเรื่องของการเสริมพลังการทำให้มอนสเตอร์เหล่านั้นเก่งขึ้นแต่ว่ามันก็ควรที่จะมีธีมดั้งเดิมของการ์ดเหล่านั้นเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มารู้จักกันเลยดีกว่าว่าการ์ดเวทมนต์กับดักของ Meklord มันจะสามารถเอามาเสริมศักยภาพของพวก Meklord ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งที่ผมคัดมานะครับการ์ดเวทมนต์จะมีทั้งหมด 7 ใบแล้วก็การ์ดกับดักจะมีทั้งหมด 4 ใบมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่านะการ์ดใบแรกเลยนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Reboot ครับผม Reboot เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเอาการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Meklord 1ตัวจากบนมือของเราเอาสับกลับเข้าไปใน deck แล้วก็เอาการ์ดที่ติดชื่อ Meklord 1ใบจากในสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับอันนี้ก็คือจะเริ่มขยายแล้วนะครับการ์ดติดชื่อ Meklord ก็อาจจะนับเป็นพวกแบบการ์ดเวทมนต์กับดักพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมการ์ดใบต่อไปใบบุญของจักรพรรดิ Meklord ครับใบบุญของจักรพรรดิ Meklord เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord อยู่บน field ของเรา 2 ตัว ถ้าเรามีมอนสเตอร์ Meklord หงายหน้าอยู่บน field 2 ตัวนะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 2 ใบ แล้วก็ใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับเราจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้ครับผมมันก็ดีเหมือนกันนะคือเอาจักรพรรดิ Meklord มาใช้ใช่ไหมแต่ว่ากลับไปใช้งานกับพวกการ์ดมอนสเตอร์ Meklord นู่นนี่นั่นได้หลายตัวเลยครับการ์ดใบต่อไป Meklord Deflection ครับ Meklord Deflection เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมการ์ดใบนี้นะเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกของมันมี 2 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัวนะครับแล้วก็พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็นผลรวมของพลังโจมตีมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ทุกตัวบน field ของเราได้เลยครับโดยที่ว่าใน turn นั้นนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นทำการ battle ความเสียหายที่อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับเท่ากับ0ครับผมก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพลังเพื่อบดขยี้มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละนะแต่ไม่ต้องคาดหวังให้อีกฝ่ายหนึ่ง life point ลดลงอย่างมหาศาลนะครับเพราะว่าความเสียหายเป็นศูนย์นั่นเอง และเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord บน field ของเราถูกทำลายไปจากการต่อสู้และจากเอฟเฟกนะครับผมเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้จากสุสานแทนการทำลายนั้นได้ครับการ์ดใบต่อไปทหาร Meklord กำแพงเหล็กครับผมทหาร Meklord กำแพงเหล็กเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันคือตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field แล้วมอนสเตอร์ที่ติดชื่อทหาร Meklord ที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ของเรานะครับเอฟเฟกของพวกมันจะถูกทำให้ไร้ผลแต่ว่ามันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แทนครับได้อย่างเสียอย่างจริงนะเสียเอฟเฟกไปแต่ว่าได้ความเป็นอมตะมานั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Meklord Assembly ครับ Meklord Assembly เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงครั้งละใบเท่านั้นนะและเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างครับเอฟเฟกแรกเลยนะครับผมเมื่อเรามีการประกาศใช้งานการ์ดใบนี้ก่อนนะครับผมเราสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและเอฟเฟกที่ 2 กับเอฟเฟกที่3นะครับ2เอฟเฟกนี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือทิ้งการ์ด1ใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัว แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปครับ และเอฟเฟกต่อมาเอฟเฟกที่3นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับยกเว้นการ์ดใบนี้เองนะเราสามารถทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้เลยครับอันนี้ก็คือจะต่อมาจาก combo ที่2นะครับผม combo ที่ 2 คือแบบเราต้องสละการ์ดบนมือ1ใบแล้วก็สละมอนสเตอร์บน field 1ตัวเพื่อที่จะทำลายการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปป้อมปราการเคลื่อนที่ Fortissimo ครับป้อมปราการเคลื่อนที่ Fortissimo เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดใบนี้เมื่อมันใช้งานแล้วนะครับผม turn ละครั้ง เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อทหาร Meklord 1ตัวจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับเป็นอภิสิทธิ์ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ทหาร Meklord เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะการ์ดใบต่อไปป้อมปราการ Meklord ครับป้อมปราการ Meklord เป็นเวทมนต์ field เหมือนกันนะครับผมการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานมันนะครับมอนสเตอร์ที่เป็นจักรพรรดิ Meklord บน field ของเรานั้นจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของมอนสเตอร์ synchro ครับและเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากบน field และถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นจักรพรรดิ Meklord 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้นั่นเองครับเห็นไหมก็ยังมีบางใบนะครับที่มันพอจะมีผลเชื่อมไปยังพวกมอนสเตอร์ synchro นู่นนี่นั่นนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของการ์ดเวทมนต์นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกับดักของพวก Meklord กันบ้างดีกว่าเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากกับดักใบแรกเลยนะครับผมกับดักใบนี้คือ Meklord Factory ครับ Meklord Factory เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับซึ่งการ์ดใบนี้นะเราสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งคือเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นทหาร Meklord 1ตัวจากในสุสานของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ที่ตกเป็นเป้าโจมตีนั้นทิ้งไปได้เลยครับผมอ้าวนึกว่าจะเอาไว้แบบปกป้องมอนสเตอร์ที่ถูกโจมตีเข้ามาเหมือนกับกลายเป็นว่าใช้เป็นทางผ่านเพื่อเอามอนสเตอร์ทหาร Meklord ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาบนมือนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปการถอนรากถอนโคนของเทพ Meklord ครับ การถอนรากถอนโคนของเทพ Meklord นะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเช่นกันนะการ์ดใบนี้นะครับผมมีอยู่2เอฟเฟกต์โดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับคือให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ที่อยู่ในสุสานของเรา 3 ตัวครับโดยที่ว่าต้องเป็นคนละชื่อกันนะครับผมเมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเอา 3 ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field โดยไม่สนใจเงื่อนไขหรือจะเอาเพิ่มขึ้นไปบนมือก็ได้นะครับหลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วเนี่ยใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าเครื่องจักรเท่านั้นนะครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 คือถ้าหากว่าบน field ของเรามีตัวที่เป็นเทพ Meklord อยู่บน field เนี่ยเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้ออกนอกเกมไปนะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ synchro ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย1ตัวแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้เมื่อทำลายทิ้งเสร็จแล้วเอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับการ์ดใบต่อไป Make Time Blast ครับผม Make Time Blast เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเราประกาศใช้งานมาเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย1ใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา1ตัวครับทำลายการ์ดของเราแล้วก็ทำลายการ์ดของอีกฝ่ายที่เลือกนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับผมการ์ดใบต่อไป Chaos Infinity ครับ Chaos Infinity เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมการ์ดใบนี้ก็เมื่อเราประกาศใช้งานแล้วนะครับมอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันบน field ทุกตัวจะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นสภาพตั้งโจมตีครับหลังจากนั้นนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Meklord จากสุสานหรือจากใน deck ของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้1ตัวนะครับผมซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์ของมันก็จะถูกทำให้ไร้ผลแล้วก็ต้องถูกทำลายในตอนจบ turn นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของ Meklord นะครับผมค่อนข้างจะน้อยกว่าที่ผมคาดหวังไว้นิดนึงนะตอนแรกนึกว่าจะมีพวกแบบเอฟเฟกต์ที่สามารถเล่นงานพวกมอนสเตอร์ synchro ได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ยังพอมีบ้างประปรายนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการ์ดเวทมนต์กับดักเหล่านี้นะครับผมดูของมอนสเตอร์มาแล้วมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมจากในส่วนของการ์ดเวทมนต์กับดักของ Meklord ในคลิปนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ